บันทึก การพิมพ์รายงานการจ่ายค่าจ้างนะคะ เข้ามาที่เงินเดือนค่ะ แตกไฟล์ออกนะคะ เข้ามาที่รายงาน ตรวจสอบค่ะ เลือก พิมพ์รายงานประวัติเงินได้ เมนูโค้ดนะคะ P O I N C E D E สอง ค่ะ ก็ เปลี่ยนช่วงเดือนนะคะ เป็น ศูนย์สองห้าแปด ค่ะ กดโอเคเลยนะคะ กดปริ้นเลยค่ะ ถ้า เอฟ เก้า ตรงนี้หยุดนิ่งแสดงว่าพิมพ์รายงานครบแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็น รายละเอียดเกี่ยวกับเงินเดือนที่เราได้บันทึกไปนะคะ ก็จะมีของนางสาวสุขใจเงินเดือน ห้าหมื่น นายดีจริงเงินเดือน หมื่นห้าพัน นางสาว งามจริงเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะคะ รวมทั้งสิ้น แปดหมื่น บาทค่ะ ก็ Escape ออกเลยนะคะ กด Cancel ค่ะ